สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาอังกฤษ by ครูกิ่งค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง Can you remember นะคะ ก็คือคุณจำได้ไหมเกี่ยวกับ occupation ที่แปลว่าอาชีพนะคะ มีอาชีพไหนที่นักเรียนจำได้บ้าง ในวันนี้นะคะก็จะเป็นการทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพ occupation นั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนมีหนังสือแล้วก็แบบฝึกหัดนะคะ ก็สามารถเปิดดูในหน้า 2 หน้า 3 ได้เลยค่ะ ถ้าหากว่านักเรียนคนใดที่ยังไม่ได้รับหนังสือและแบบฝึกหัด ก็สามารถดูคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันกับเพื่อนได้เลยจ้า เรามาดูในแบบฝึกหัดนะคะ ข้อที่ 1 เขาจะบอกว่า Find X words about occupations ก็คือคำที่ในช่องนี้จะให้นักเรียนหาคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับ occupation ก็คืออาชีพนะคะ อยู่ในตารางนี้มีทั้งหมด 8 คำค่ะ มีนักเรียนคนไหนรู้บ้างเอ่ย ครูก็จะใบ้รูปให้นะคะ ซึ่งให้นักเรียนหาคำศัพท์ แล้วก็วงลงไปในช่องตารางเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของข้อ 2 นะคะ ในข้อ 2 ในแบบฝึกหัดนะคะเขาถามว่า Match the illustrations with the picture ในข้อนี้นะคะก็จะเป็นการโยงประโยคกับรูปภาพนะคะ ประโยคไหนตรงกับรูปภาพไหนให้นักเรียนโยงได้เลยจ้า เดี๋ยวครูจะอ่านให้ไปทีละข้อนะคะ ในข้อ 1 นะคะเขาถามว่า raise your hand ตรงกับรูปไหนคะ นักเรียนสามารถโยงเส้นไปเลยจ้า Number 4 Look at this. Look at this ตรงกับรูปไหนก็โยง Number 3 Rise up, please. Number 4 Read after me. Number 5 Point to the blackboard. Number 6 Open your book. เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้ว นักเรียนก็โยงคำศัพท์กับรูปภาพเลยนะคะ มาดูในส่วนของข้อที่ 3 นะคะ ในแบบฝึกหัดค่ะ Complete your timetable ในข้อที่ 3 นะคะ ให้นักเรียนเขียนปฏิทินค่ะ เป็นปฏิทินตารางเรียนนะคะ นักเรียนดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนดูคำว่า name นะคะ N A M E names ให้นักเรียนใส่ชื่อนักเรียนลงไปนะคะคำที่สองคือคำว่า class C L A S S ก็คือนักเรียนอยู่ชั้นปไหนคะ ใส่ลงไปค่ะ มาดูในส่วนของตารางนะคะ ตารางคำแรกจะเป็นคำว่า time ที่แปลว่า เวลานะคะ ในส่วนของตารางนะคะ ให้นักเรียนดูในตารางที่เราเรียนของ on hand on demand ก็คือเราเรียน 2 เวลา ให้เราใส่เวลาไปในช่วงเช้าและก็ช่วงบ่ายนะคะ ส่วนวิชาเรียนให้ใส่ไปตามวันเลยค่ะ Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday ให้นักเรียนใส่คำศัพท์ที่เป็นวิชานะคะ ใส่ลงไปในช่องวันจันทร์ ตอนเช้าเราเรียนอะไร ตอนบ่ายเราเรียนวิชาอะไร วันอังคารใส่ไปเรื่อยๆ จนถึงวันศุกร์นะคะ ง่ายไหมล่ะคะ ลองทำกันเลยจ้า สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้ว แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ Goodbye.